กราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานต๋อมแต๋มดั้มซิ่งฮะ สำหรับวันนี้ จะพามาดูเด็กฝึกหัดครับหัด หัดให้ตักขึ้นรถดัมนะ <laughs> มีขยับรถหนีด้วย <laughs> เออเขาลองตักบ้างครับจะได้เป็นๆกันทุกคนครับ ถ้ามีแต่เราคนเดียวเป็นก็ไม่ได้หรอกครับเป็นๆกันทุกคนสนุกดีครับ ตอนที่คนนึงไม่ว่างคนนึงก็ตักแทนได้อะไรแบบนี้ครับสนุกดี หาขึ้นมาเลยจ้า ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ทีมงานต๋อมแต๋มดั้มซิ่งนะครับ ตอนนี้คนติดตามไม่ขึ้นเลยครับ <laughs> เสียใจมากไม่มีคนติดตามเขาเลยอ่ะ คนดูก็มีอยู่แต่ไม่มีคนติดตามเลยอ่ะก็เสียใจ <laughs> อ่ะครับ มาดูฝีมือการตักของเด็กที่ฝึกได้หนึ่งเดือนโอ้ยไม่ใช่แล้ว ถ้านับเป็นชั่วโมงการบินก็จะประมาณ เดือนหนึ่งได้ครับ แบบเต็มเต็มเดือนนะเพราะว่ามัน ตักบ้างไม่ตักบ้างนะฮะ ตามฝีมือครับว่าเขาจะ คันหนึ่งก็จะใช้เวลากี่นาทีครับตอนนี้ไปแล้วหนึ่งนาทียี่สิบสองวินาทีนะฮะ ตอนนี้มาดูกันว่าเขาจะตัก เขาจะใช้เวลากี่วินาทีนะครับ กี่นาทีในการตักเต็มรถดำหนึ่งคันเต็มจำนวนหนึ่ง จำนวนแปดตักพูนๆนะครับหรือประมาณเกือบคิวหนึ่งครับ อันนี้มัน ศูนย์จุดสี่ห้า หรือเปล่าบุ้งกีเรานี่ เออมานี่แหละเออแบออกครับ นี่ไงล่ะเออ ไปไปมาอีกมาอีก <laughs> เราจะใช้เวลากี่นาทีในการตักเต็มรถดำ หนึ่งคันนะฮะ น้องมันไม่ค่อยว่างนะเพราะว่าตอนเย็นมันจะไปทำงานพาร์ทไทม์ครับน้องก็ทำงานถึงบ่ายสามนะ หยุดอาทิตย์ละครั้งครับ บ่ายสามไม่ครับทำงานเริ่มบ่ายสามถึงสามทุ่มครับ อ่าแบจ้ะ เออเออนั่นแหละโอเค ไปอีกโผหนึ่ง อีกหนึ่งกระโปง ตอนนี้ไม่ได้นับตักเลยครับเอาเป็นว่าพอสมควรก็เอาเลยครับ <laughs> สอน อยากให้ขับเป็นทุกคนครับ <laughs> ถึงรถเราจะไม่ค่อยแรงครับรถเราเหมาะสำหรับฝึกมือใหม่นะเพราะว่ามันรถช้าเนาะ มันค่อนข้างช้าครับ มานี่มานี่เออมาข้างหน้านี่ลูก อย่าใส่ตัวดีเดี๋ยวหน้ายกโอ้โหนี่คือการโรยนะฮะ <laughs> เออและ โอเคเวลี่กูดล่ะเอ้ยพอ พอแล้วไปครับใช้เวลาไปสามนาทีกับหนึ่งรถดำนะฮะ ถือว่าเวลาไม่เลวเลยนะฮะสำหรับเด็กฝึกหัดคันคนนี้นะฮะ อย่าไปโดน slope พี่ดิ เอาแล้วเอาแล้ว อ่าจิ้ม slope ครับ เฮ้ยเฮ้ย slope เสียพังเลยเอาไว้ดีๆ เฮ้ยมันคือมึนแถวมาใหม่ดีๆ slope มันสิพัง <laughs> มึนขนาด <laughs> พอเอาว่างลงไป ไปนะฮะแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ <laughs> เดี๋ยวเราให้ดูหน้าตาชัดๆนะ <laughs> ไปครับเจอกันคลิปหน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทีมงานต๋อมแต๋ม ดั้มซิ่งด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ